จังหวัดน่านเป็นจังหวัดชายแดนติดประเทศลาว ตรงช่วงที่มีความยาวที่สุด พื้นที่เป็นป่าเขารกทึบ มีภูเขาสลับซับซ้อนและสูงชันมาก ในช่วงปีพ.ศ. 2511 ถึง 2525 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้แทรกซึมเข้ามาจัดตั้งเขตฐานที่มั่น และกองทัพปลดปล่อยประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน เกิดการสู้รบกับทหารของฝ่ายรัฐบาล และเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับที่จังหวัดชายแดนอื่นๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้เสด็จเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานก่อสร้างทาง ทหาร ตำรวจ พลเรือน และอาสาสมัคร ถึงฐานปฏิบัติการ ยังความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ในครั้งนั้นทรงมีพระราชดำรัส การสร้างทางตามชายแดนเป็นสิ่งจำเป็น และกรมทางหลวงคงทำได้ กรมทางหลวงได้สนองเบื้องพระยุคลบาท โดยสร้างทางหลวงหมายเลข 1168 สายห้วยปา บ้านแขวง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน จากเขตเทศบาลควบคุมจังหวัดน่าน มาบรรจบเส้นทาง 1225 ซึ่งเป็นเส้นทางเลียบชายแดนไทยลาว ที่บ้านแขวง ระยะทางประมาณ 32 กิโลเมตร เป็นทางยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดน ปัจจุบันกรมทางหลวงได้ปรับปรุงเป็นทางลาดยางตลอดทั้งสาย ทำให้การเดินทางจากจังหวัดน่านไปสู่พื้นที่ชายแดนได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อการสู้รบสิ้นสุดลง ทางสายนี้ได้นำความเจริญ สาธารณูปโภค และสาธารณูปการเข้าสู่พื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นเส้นทางที่ต้องใช้ลำเลียงพืชผลทางการเกษตรของประชาชนที่จะติดต่อค้าขายหรือติดต่อสัญจรระหว่างอำเภอสันติสุขกับอำเภอแม่จริมนะครับ